รีวิว YASHICA DigiMate กล้องดิจิตอลสไตล์เรโทรที่ใช้งานง่ายและราคาจับต้องได้เป็นยังไงไปดูกัน ก็ประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมได้ไปเชียงใหม่มาเพื่อที่จะไปถ่ายภาพดอยสุเทพคู่กับพระอาทิตย์นะครับซึ่งนอกจากพกกล้องใหญ่ไปเนี่ยผมก็พกเจ้า YASHICA DigiMate ไปด้วยพกติดไปเล่นๆนะครับแล้วทุกวันเนี่ยผมก็ไม่ได้หยิบออกมาใช้เลยแทบจะไม่ได้หยิบออกมาใช้เลยก็คือมีหยิบออกมา snap บ้างแต่แบบไม่ได้กะจะหยิบออกมาเดินเล่นเลยนะจนวันสุดท้ายก่อนที่ผมจะขึ้นสนามบินผมก็แบบคิดว่าเออเรายังไม่ได้เที่ยวเหมือนชาวบ้านเขาเลยผมก็เลยแบบนั่งรถเข้าไปในตัวเมืองนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบหยิบกล้องใหญ่มาหยิบมาแค่เจ้า DigiMate ตัวเนี้ยครับแล้วก็ออกไปถ่ายรูปเล่นดูกลายเป็นว่าถ่ายไปถ่ายมาผมก็ชอบนะมันกลายเป็นกล้องที่แบบถ่ายง่ายครับเราเดิน snap snap เราไม่ต้องคิดอะไรอยากได้มุมไหนอยากได้เปลี่ยนเป็นสีขาวดำก็กดจึ๊กๆกดขาวดำแล้วเราก็ถ่ายเลยซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่ถ่ายสนุกมากๆตัวหนึ่งเลยนะ detail เป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับมาดูที่ body ของเจ้า YASHICA DigiMate นะครับสำหรับ YASHICA DigiMate นะทำมาจากพลาสติกครับซึ่งด้านหน้าเขาจะให้เลนส์มานะถ้าเทียบเป็น full frame ก็จะประมาณ สามสิบห้ามิลลิเมตรก็เป็นระยะที่ถ่ายง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับผมแล้วก็สามารถซูมได้ สิบแปด เท่านะครับเป็น digital zoom ด้านบนก็จะให้แฟลชมาด้วยนะแล้วก็มีรูที่เป็นรูรับเสียงครับไมค์ส่วนข้างๆจะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จ Type C นะครับก็คืออันเนี้ยเสียบชาร์จผ่านสายชาร์จ Type C ได้เลยและด้านล่างนะครับก็จะเป็นลำโพงนะครับส่วนมาดูที่ด้านใต้นะครับจะมีสกรูมาให้นะครับสำหรับเผื่อใครจะขึ้น plate อยากติดบนขาตั้งกล้องก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ที่แปลกเลยนะคือกล้องตัวแค่นี้แต่ให้สายเสียบหูฟังมาด้วยครับเผื่อใครจะอยากฟังแบบชัดๆนะก็แปลกดีฮะไม่ค่อยได้เห็นส่วนข้างๆนะครับจะเป็นรูสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีช่องเล็กๆสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับส่วนข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นรูสำหรับร้อยเชือกคล้องมือนะครับส่วนด้านหลังนะจะเป็นจอภาพแล้วก็ปุ่มต่างๆครับซึ่งเดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยมาดูกันว่าใช้งานยังไงครับแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยโอเคปุ่มแรกนะครับ <laughs> ปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านบนนะครับก็กดค้างเพื่อเปิดกดค้างเพื่อปิดนะฮะต่อมาก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับกดเบาๆทีหนึ่งเพื่อให้โฟกัสนะครับก็จะถ้าขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็คือสามารถกดถ่ายได้แล้วนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้ใส่เมมอยู่มันก็จะไม่สามารถกดถ่ายได้นะครับปุ่มต่อมาก็คือปุ่มซูมเข้าซูมออกนะครับกดบวกเพื่อซูมเข้านะครับอ่ากดลบเพื่อซูมออกนะครับแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นปุ่มถังขยะนะครับ ก็คือลบภาพเวลาเรา playback ภาพนะครับ แล้วก็เปิดแฟลชนะครับ กด หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดแฟลช กด หนึ่ง ครั้งเพื่อปิด กด หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดแบบ auto นะครับ ก็คือสมมุติเจอแสงที่มันพอดีเนี่ย กล้องก็จะคำนวณให้เองว่าเออต้องเปิดแฟลชหรือไม่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม timer นะครับ ก็คือกด หนึ่ง ครั้ง ก็จะเป็นตั้งเวลา สาม วินะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ตามที่เรากดจนถึง สามสิบ วินะครับ พอกดอีกครั้งก็จะกลับมาเป็นแบบไม่เปิด timer นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม grid นะครับสำหรับใครที่อยากได้ composition ดีๆนะครับ ก็จะให้จุดตัด เก้า ช่องมานะครับ แต่ในกล้องจะเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะนี่กดแล้วจะมีจุดตัด เก้า ช่องขึ้นมาบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ playback ภาพนะครับ ก็คือกดแล้วดูภาพ แต่นี้คือผมไม่ได้ใส่เมมอยู่ก็จะไม่เห็นนะฮะ ต่อมาก็คือโหมดนะครับ โดยเขาจะให้โหมดมาทั้งหมด หก โหมดนะครับ ก็จะเป็น Photo Mode ถ่ายภาพนะครับ Video Mode ถ่ายวิดีโอ Time Lapse Slow Motion แล้ว สอง อันหลังก็คือ Timer กับ Playback นะครับ ซึ่ง Timer กับ Playback เนี่ยก็คือสามารถกดได้จากปุ่มตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปหน้าโหมด โอเค มาต่อกันที่เมนูนะครับ ก็คือตัวนี้ กดปุ่มกลมๆตรงนี้ครับ เข้ามาที่เมนู อย่างแรกนะครับ เข้ามาจะเจอสิ่งที่เป็น Photo Resolution นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปรับแป๊บจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ Photo Resolution ก็คือผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนักไฟล์เกินไป แต่มันสามารถไปได้ถึง หกสิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับ ก็คือเยอะมากๆนะฮะ แต่ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ครับ ก็คือมาตรฐานของผมนะ ต่อมาก็จะเป็น Timer นะครับ ก็สามารถมาตั้งตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ผมแนะนำว่าตั้งจากปุ่มที่เขาให้มาตรงนี้จะสะดวกกว่า ต่อมาก็จะเป็น continue shooting นะครับ ก็คือจะเลือกได้ว่าจะถ่ายรัวไหม ก็จะให้มาครับ สาม ภาพต่อวิ ห้า ภาพต่อวิ สิบ ภาพต่อวินะครับ แต่สำหรับกล้องแบบนี้ผมว่าเปิดไว้แบบเป็นถ่ายภาพเดียวน่าจะสนุกกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นคุณภาพของภาพนะครับ Photo Quality ก็จะมี General Good แล้วก็ Very Good นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกดีสุดไว้นะครับ ใครๆก็อยากได้ภาพที่ดีที่สุดอะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นตัว เอฟเฟกต์นะครับ ก็จะเป็นสีของภาพนะครับ เขาก็จะให้มาทั้งหมดหลายตัวเลยนะ ก็จะมีสีปกติ ขาวดำ Negative Film ก็คือสีทั้งหมดนะครับ จะกลับด้านกัน สีดำเป็นสีขาว สีขาวเป็นสีดำ ประมาณนั้นนะครับ Lomo ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นสีดำอีกโทนหนึ่ง High Saturation ก็จะเป็นสีสดสูงนะครับ แล้วก็ Retro ก็จะเป็นแบบเก่าๆนะครับ โอเค แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมจะใช้หลักๆก็แค่ normal กับ black and white นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น white balance นะครับ เขาก็ให้มาหลายตัวเลย ซึ่งผมมองว่า white balance ที่ตัวกล้องเนี้ยมันคำนวณมันไม่ค่อยแม่นนะครับ ผมมองว่าสมมติเจอสถานการณ์ไหนเนี่ยเรามาเลือกเองดีกว่าจะเอา white balance เหลืองมากฟ้ามากนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็น ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ เนี่ย กล้องตัวนี้มันไปได้ถึง หกพันสี่ร้อย เลยนะครับ ซึ่งก็คือสูงมากๆนะสำหรับกล้องตัวเล็กแค่นี้ หกพันสี่ร้อย ไอ เอส โอ ก็คือสูงมาก แต่ผมจะแนะนำให้ปรับเป็นออโต้ไว้นะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายที่สุด เราแบบถ้าเราต้องมานั่งปรับตลอดมันก็จะแอบเหนื่อยไปนิดนึง ต่อมาก็คือ exposure นะครับ ก็คือสมมุติเราไม่พอใจกับค่าวัดแสงที่เขาให้มาเนี่ย เราก็สามารถมาปรับเองได้โดยการเข้ามา exposure แล้วกดนะครับว่าจะบวกหนึ่งก็คือให้สว่างขึ้นหนึ่งนะครับ หรือว่าลบก็คือให้มืดลงนะครับอ่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่าบางทีกล้องที่คำนวณมามันก็จะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะนะ ต่อมาก็คือ metering mode นะครับ ก็คือโหมดวัดแสง ก็จะมีให้มาด้วยกันนะครับ หลายโหมดเลยก็จะเป็นนี่ average metering ก็คือมาตรฐานนะครับ center ก็คือเน้นตรงกลางภาพให้สว่างนะครับ spot ก็คือเน้นเฉพาะจุดนะครับ แล้วก็ matrix ก็คือจะเฉลี่ยทั้งภาพนะครับ แต่ผมเนี่ยก็ตั้งไว้ที่ average นะครับ ก็ใช้ง่ายสุดละ สมมติยกขึ้นมา ต่อมาก็จะเป็น flash นะครับ ซึ่งก็จะสามารถเลือกได้แต่ ผมว่าเปิดจากปุ่มที่เขาให้มาตรงเนี้ยจะสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงชัตเตอร์นะครับ จิ๊กจิ๊กแต่แบบสำหรับผมนะผมมองว่าเปิดไว้ก็ดีครับ เพราะว่าเป็นเหมือนแบบจุดขายของกล้องตัวนี้เหมือนกัน ความเสียงน่ารักน่ารักกันนะครับ โอเค ต่อมามาดูที่ part การตั้งค่าบ้างนะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกก็จะเป็นภาษานะครับอ่าเขาก็ให้มาหลายภาษาเลย แต่ใช้ภาษาอังกฤษง่ายสุดละสำหรับผมนะ แล้วก็ date time นะครับสำหรับใครที่เพิ่งซื้อมาก็ควรมาตั้งไว้ก่อนนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ตั้ง ซึ่งไอ date time เนี่ยมันจะไปมีผลเวลาที่สมมุติเราถ่ายรูปมาครับ มันจะมีเสียงขึ้นมา มันจะมีวันบอกในรูปนะครับสำหรับใครที่เซตไว้ นี่ครับ ต่อมาจะเป็นความถี่นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ปรับ auto ไปนะ Indicator Light ก็คือไฟนำทางสำหรับเวลาเรากดปุ่มอะไรนะครับ ก็คือไอ้ไฟสีฟ้าๆเนี่ย ถ้าปิดก็จะไม่มีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเสียงของเวลาเรากดปุ่มนะครับ ถ้าเราปิดเนี่ยก็จะไม่มี นี่เห็นไหม อันนี้ก็ผมแนะนำให้เปิดไว้นะ เพราะมันก็น่ารักดีนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น power on off button นะครับ ก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ เวลาเปิดปิดมันจะมีเสียงอยู่นะครับ ซึ่งค่อนข้างดังสำหรับใครที่แบบ เออกลัวเด่นเกินกลัวเป็นจุดสนใจนะครับ ก็แนะนำว่าปิดไว้ก็ได้ครับ เพราะเสียงค่อนข้างดังเลย ต่อมาก็จะเป็น auto screen saver นะครับ ก็คือสมมุติเราไม่ไปจับกล้องเลยเนี่ย เราไม่ไปแตะปุ่มอะไรเลยมัน อ่ะสมมุติตั้งไว้ สิบ วิก็คือ ถ้าเราไม่ไปแตะ สิบ วิกล้องจะปิดเองนะครับ กล้องจะแบบเหมือนอยู่ในโหมด sleep ไปครับ ต่อมาก็จะเป็น auto shutdown นะครับ ก็คือถ้าไม่ไปแตะมันเลย สาม นาทีเนี่ย ก็จะปิดกล้องโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อมานี่คือ time watermark นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราเปิดอันเนี้ยครับ มันจะมีสแตมป์ไว้ในรูปเลยว่ารูปนี้ถ่ายเวลาเท่าไหร่ แล้วก็วันไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราตั้ง ถ้าเราไม่ได้ตั้งวันไว้เนี่ยครับ มันก็จะเพี้ยนนะฮะ เพราะฉะนั้นควรตั้งก่อนนะครับ ถ้าจะใช้โหมดนี้ มันจะฝังไปในรูปเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น format ภาพนะครับ ก็คือการล้างเมมนะฮะ แล้วก็ image rotation นะครับ ก็คือพลิกรูปนะครับ แต่ผมก็ว่าไม่ต้องเปิดไว้ก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันต่อมาก็จะเป็น reset to factory setting นะครับ ก็จะเป็นการ reset ไปที่ค่าโรงงานนะครับ ที่เขาปรับมาให้ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น firmware version นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีอัปเดตมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ นี่สำหรับการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค พวงกุญแจน่ารักน่ารักสไตล์ YASHICA นะครับ ถุงสำหรับใส่ DigiMate นะครับ สายคล้องกล้อง และก็ผ้าสำหรับเช็ดรอยนะครับ มาดูที่สเปคของเจ้า YASHICA DigiMate นะครับ เห็นน้องตัวแค่นี้ก็คือสามารถถ่ายได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะ แล้วก็สามารถถ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้เหมือนกัน แต่เป็นความละเอียด เอช ดี นะครับ ส่วนภาพนิ่งนะ จะสามารถได้สูงสุดก็คือ หกสิบสี่ เมกะพิกเซล ซึ่งเป็นไฟล์ JPEG นะครับ จะไม่ได้มีไฟล์ RAW ให้ จากที่ผมได้ไปลองใช้จริงมานะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นกล้องที่ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็แบบ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือเราจะไม่เคยถ่ายรูปเลยก็ได้ เรามาลองมั่วๆหน้ากล้องสักประมาณ สิบ นาทีเนี่ย ผมว่าเราสามารถแบบเข้าใจทุกฟังก์ชันได้เลย คือ ทุกอย่างที่มันสำคัญมันก็อยู่ด้านหน้าหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบปุ่มเปิดแฟลช ปุ่มเมนู ปุ่มทุกอย่างอยู่ด้านหน้าหมดแล้ว สมมุติเราแค่อยากเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี้ย เราก็กดเข้าไปเมนู กดสองคลิก เราก็กลับมาถ่ายได้แล้วนะครับ ซึ่งมันใช้ง่ายมากๆ ถ่ายสนุกด้วย ด้วยความที่มันตัวเล็กแค่เนี้ย เทียบกับมือคือตัวแค่เนี้ย ใส่กระเป๋ากางเกงเดินไปถ่าย เราไม่เขินอายฮะ เราไม่ต้องแบบ คือปกติเวลาเราไปถ่ายสมมติคนเห็นกล้องใหญ่เขาจะเฮ้ย ถ่ายอะไร อันนี้คือแบบตัวแค่นี้มันไม่ได้แบบเป็นเป้าสายตานะครับ เดินถ่ายเล่นๆสนุกได้นะครับ ซึ่งถ้าเรื่องที่ผมติดนะ คืออย่างเดียวคือจอด้านหลังนะครับ resolution มันต่ำไปนิดนึง ความละเอียดมันต่ำไปนิดนึง ผมแบบครั้งแรกที่เอาไปถ่ายกดปุ๊บแจ๊ะ เอ้าทำไมภาพมันแตกจังเลย กลายเป็นว่าพอเอามาลงคอม อ๋อ มันเป็นที่จอด้านหลัง มันความละเอียดค่อนข้างต่ำครับ พอเอามาดูไฟล์ในคอมจริงๆมันก็สวยเลยนะ คือโอเคคมชัดทุกอย่าง ก็แต่ก็ต้องอย่าลืมครับว่าที่เขาให้จอมาแบบเนี้ยคือทั้งหมดราคามันประมาณ สามพันห้าร้อย เองนะ ได้สเปคขนาดเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบภาพนิ่งเท่าไหร่ หกสิบสี่ เมกะพิกเซล วิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม คือเกินสเปคที่เขาให้มาเยอะมากๆแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถหาซื้อที่ร้าน Snapshot ได้เลย หรือว่าแบบจะอยากไปลองหน้าร้านก็ได้นะ ลืมบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมีทั้งหมด สาม สี ก็คือตัวเนี้ยที่ผมใช้อยู่จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็มีสีขาวงา แล้วก็สีดำนะครับ ใครสนใจก็ไปลองที่ร้าน Snapshot ได้เลย สำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ